ធំហើយគឺយើងប្រហែលយើងគឺយើងគោរពបើយើងគោរពដោយសេចក្តីគោរពរបស់យើងដល់ចំពោះអ្នកដទៃ គឺ
โนอา
បាទគោរពដល់អ្នកដទៃយើងគោរពបូជាមួយគោរព
อืม
จะเดิน
แต่ผมก็จะยกมือไหว้อย่างเงี้ยกับนายกรัฐมนตรี
ហើយគាត់ក៏គាត់នឹងលើកដៃសំពះចេះជាមួយនាយករដ្ឋមន្ត្រីគ្នាដែរ
อืม แต่ผมก็ยกมือไหว้อย่างนี้กับเราเหมือนกัน
จะปิดทำไมล
ไหว้แบบเดียวกัน
ูก
ហើយគាត់ ក៏គោរព បូជាគាត់ក៏ លើកដៃ គោរព នាយក រដ្ឋមន្ត្រីហើយ គោរពយើង
มาเสร็จไหมแม่เนี่ย แม่ปลาถ่ายรูปอยู่มาเสร็จมานี่แล้ว มาเสร็จมาดูนี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้แล้ว
គ្នា នាយក រដ្ឋមន្ត្រី គ្នាដែរគោរពសេចក្តីគោរព
เพราะอะไรไหม
มามาดูตรงนี้ดิ
เพราะว่าจึงจึงจึงมันไม่มีไง
อุ้ยโนอาบาย
គាត់ថា ព្រោះ
ตลาด ที่มันอย่างนี้
គាត់ថា ព្រោះ
บาย
เลยมันไม่มีอย่างนี้
ព្រោះអ្នកខ្ពស់ហើយអ្នក ទាបគឺ អត់មាន ក្នុងលោកីនេះអត់មាន
จะถ่ายน้องมาดูนี่แล้ว bye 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 แล้วมาดูนี่มามา
អ្នកណា ខ្ពស់ អ្នកណាទាបគឺមានបានទាំងអស់គ្នា
อ่ะอยู่กับแม่ปลาตรงนี้นั่งอยู่กับแม่ปลาตรงนี้
นั่ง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 
เพราะฉะนั้นเราให้ความเคารพทุกคนนะครับ เรายกมือไหว้ได้ครับ
น้องเกาะ น้องเกาะยืนแล้วน้องเกาะยืนแล้ว
ដូច្នេះគឺ យើង គោរពអ្នកជិតខាងគោរពបងប្អូនគោរពអ្នកដទៃបានគឺយើងអាចលើកដៃសំពះបានយើងអាចលើកដៃសំពះបានហ្នឹងអត់បាន
อึบอึบเอาฟันคาบด้วย
ไม่มี
แม่ เทียบเทียบ
เอ้ย
มีใครจะทำงานตอนกะดึกมั้งไหมเนี่ย
เอ้ย
ហើយមានមានតែធ្វើការយប់នេះហ៎
คนนี้คนเดียวเลยใช่ ป่ะหกโมงเย็น
Who is that? Noah.
ทำงานกะคืน
You need to work at six o'clock.
ดู โรบอท
He will come
ตาไปดู
อย่ากดนะ อย่ากดนะ
เสียงอะไร
ฮัลโหล
อะไรอ๋อ
อู
ยืนแล้วเหรอ อะไร อ่า ฮะ
ถ้าผมมารับได้เลยครับ
อะไร
โนอา
นะ อู้อะเดี๋ยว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 
แม่ปลานี่ผวามาคนแรก
อะเดี๋ยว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  นักขอยืนนักขอยืน
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ฉันอยากอยู่ในฉันอยาก
อยากเข้าอยากเข้าอยากเข้าอยากสูง ยิ้มยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้แม่ปลาดิเดี๋ยวนะ
ลูก
มาชอบ จับน้องมาดิ อุ้มน้องมาอุ้มน้องมา
หนึ่งสอง
อุ้มน้องมาอุ้มอุ้ยอุ้มน้องมาอุ้มน้องมาลูกอุ้มน้องมาให้แม่
วันทู three
อ้า
อุ้ย
ว
อุ้ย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 
วันจูที่
วันทูที่แม่ปลาใจหายแวบ แม่เกด
One two
อืมระวังหัวโป้งข้างหลังนะ
มาแล้วมาแล้วอ๋อ
มาเจบาย
บาย
บายคิดคิด very good.